สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ หกหกหก นะครับ บอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้เราเราจะมาทำการปลุกพลังตัว เอส เอส อาร์ บวกนะครับ ฝั่งปีศาจหนึ่งตัวนั้น แล้วก็จะมีกิจกรรมโบลอสนะครับ เราจะมาดูกันว่ากิจกรรมโบลอสเนี่ยควรแลกอะไรกันบ้างนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วมีปุ่มสมัคร member เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม One Punch Man แพ็กใหม่มาแล้ว twenty-four Pay จัดให้ หก ปองเพียงแค่ สิบเก้า บาท เติมไวปลอดภัยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้โค้ด RiLyn ลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ twenty-four Pay คุ้มแบบนี้มีที่เดียว มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าดีกว่านะครับ ว่าเราตอนนี้เราพลังเท่าไหร่นะ ตอนนี้พลังของเราอยู่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน นะครับ ตามพี่ทูอยู่นะ พี่ทู หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็ไนซ์คุงนะครับ อันดับสามนะครับ เก้าแสนหก นะ คุณโปเต้นะครับ แปดแสนแปด นะ คุณซันนี่หลิวนะครับ หรือคุณป้องนะครับ เอ่อ แปดแสนสี่ นะ คุณโอ โอบีวันนะครับ หกแสนสาม นะ ไร้นามนะครับ หกแสนหนึ่ง นะครับ เมคินนะครับ ห้าแสนหก นะ คุณพอทอยี่สิบสี่นะครับ ห้า ห้าแสนห้า นะครับ คุณนอตตี้นะครับ ห้าแสนสอง นะครับ มีแล้วก็มีคุณจัสเจกับจระเข้กินกล้วยนั่นนะครับ ตัวละครนะครับ อันดับที่สองนะครับ ก็เป็นพี่ทูนนะครับ โอ้โห อันดับหนึ่งตึงๆนะฮะ ไอ้สามแสนหนึ่งนะ โอ้โห พลังเดือดๆ มาจากอะไรเนี่ย ทำไมพลังเยอะจังอะเราอะอ๋อ แน่นๆเลยนะตรงนี้ โอ้โห โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มีเลือดอีก หยาบละ ของผมมันเป็นโจมตีก็จริงไง แต่แบบ อืม ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ เออ มา ก็เดี๋ยวเรามาปลุกพลังกันก่อนดีกว่านะครับ ก็ วันนี้แล้วครับ เราจะปลุกพลังตัวของด้วง เอส เอส อาร์ บวกกันนะครับ เพราะว่าด้วง เอส เอส อาร์ บวกเนี่ย เราสามารถมาปลดพลังให้ด้วง UR ได้นะครับ ตรงนี้นะ มันก็จะได้ตัวของ status ที่เพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับ มา ลุยเลยดีกว่า อยู่ไหนนี่ด้วง นี่ อยู่นี่ เราก็มีหินนะครับ มีหินอยู่สี่ก้อนนะ แล้วก็มีลูกแก้วหนึ่งนะครับ เราได้สุ่มมาพอดีนะ ไป ลุยกันเลยดีกว่า อ้าว โบ๊ะเลย อ้าว เอ๊ะ ทำไมมันปลดไม่ได้ล่ะ อ๋อ ต้องกดตัวนี้ โอ้โห ลืม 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 โทษ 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 ลืม ลืม ลืมมา สองโบ๊ะ สามโบ๊ะ แล้วก็สี่โบ๊ะ แล้วพลังเราจะขึ้นเยอะมาก พลังเราขึ้นทีละสี่พันห้ารวมๆนี่เราขึ้นแบบ โอ้ย หมื่นแปดนั่น เอ๊ะ หมื่นแปดนั่นเนี่ย เออ ไปกดไปปุ๊บ อือหือ ด้วง เอส เอส อาร์ บวกนะ เออ คือเอามาก็ไม่ได้หรอกจริงๆอะ เอามาก็ปลดพลังเฉยๆนะ เพราะว่าตัวเดียวกันไม่ มันไม่สามารถลงทีมเดียวกันได้นะครับ อือ ไป เราก็ไปปลดพลังให้ด้วง UR ของเราต่อไง ตอนนี้พลังของด้วง UR เราอยู่ที่ สามแสน ใช่ไหม สามแสนหนึ่ง ใช่ไหม ไหนดูซิ สามแสนหนึ่ง ใช่ไหมเราปลดไป ป้าบเข้าไปบึ๊บโอ้โหขึ้นมา สี่หมื่นสี่พัน เชโด ขึ้นไปเยอะจัดคือในเซิร์ฟใหม่ๆมันดูไม่เยอะนะเพราะว่าเลขไอตัว status มันยังไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเซิร์ฟเก่าเนี่ยโอ้โหบวกกันจุกๆนะตัวนี้ แต่ว่า สี่หมื่นสี่พัน ก็เยอะนะสำหรับผมนะครับก็ ตอนนี้ด้วงของเราก็พลังอยู่ที่เท่าไหร่ สามแสนห้าหมื่น นะครับอันดับหนึ่งเลยนะ เออโหดจัดนะ แล้วก็ไปดูกิจกรรมกันใหม่กิจกรรมใหม่กันต่อนะครับก็คือกิจกรรมของยานโบลอสนะครับกิจกรรมนี้นะครับบางคนยังสงสัยอยู่ว่ามันจะมาตอนไหนนะครับก็กิจกรรมโบลอสนะครับจะมาหลังจากมีสักกิลหนึ่งในเซิร์ฟของเรานะปิดตัวของเกริวกันซุปได้นะครับก็สมมติสมมติว่าเราปิดได้วันนี้ใช่ไหมวันพรุ่งนี้นะครับตัวของยานโบลอสก็จะมานะมันไม่มีกำหนดวันนะครับว่าต้องมาเมื่อไหร่หรือยังไงนะครับคือมันจะมาหลังตัวของบอสเกริวเอ่อเกริวกันซุปตายนะครับอืม มา เราก็ไปดูของกันดีกว่าว่าแลกอะไรกันดีนะครับ มาของนะครับก็มาแลกตัวของมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็มีของทองนะครับสามชิ้นนะเป็นชุดของป่าเถื่อนนะครับชุดศูนย์แล้วก็ชุดอัศวินนะครับแล้วก็มีการนับดาวนะแล้วก็มีตัวของการ buff นะครับอันนี้เลือกส่วนได้เลยนะว่าเราอยากได้ตัวของพลังหรืออะไรนะครับแล้วก็เลือกได้เลยนะแล้วก็อันนี้นะครับเหมือนกันนะครับเราอยากได้อะไรนะจะเป็นปีศาจหรือฮีโร่นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสุ่ม off นะส่วนของผมเนี่ยได้มาเป็นเออโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ทั้งสองชิ้นเลยนะครับนี่บอกเลยว่าของดีจะจัดนะเออแต่เรายังใส่ไม่ได้ไง อ่ะสำหรับสายฟรีนะครับควรแลกอะไรกันบ้างนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะก็อย่างแรกที่ควรแลกนะครับก็คือตัวของการ์ดดาวนะครับตรงนี้นะสองร้อยอันเนี่ยอันเนี้ยควรแลกมากๆนะครับเพราะว่าการ์ดดาวเนี่ยมันค่อนข้างหายาก ด้วยแล้วก็เป็นของดีอ่ะเออถ้าเกิดเราไปแลกชุดอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันก็ต้องไปนั่งลุ้นออฟอีกถ้าเกิดได้ป้องกันมาก็ไม่เติบโตใช่ไหมเอามาให้การ์ดดาวดีกว่านะครับมันใช้เยอะมากๆนะในอนาคตนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นการ buff นะการ buff ตรงนี้นะครับแล้วก็การ buff ตัวของสายนะครับ ส่วนของทองเนี่ยผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะคือใช่ถ้าเกิดคุณได้ดีเนี่ยคือมันดีเลยนะแต่แบบถ้าเกิดแย่ก็คือแย่เลยอ่าวันนั้นคือการ buff ก็เหมือนกันแหละแต่การ buff เนี่ยคุณสามารถเลือกส่วนได้ซึ่งสมมติสมมติว่าคุณเลือกปีศาจแล้วกันนะเอ้ยคุณเลือกฮีโร่แล้วกันนะคุณก็สามารถเอาไปให้กาโร่ได้ถึงเป็นโจมตีคุณก็ไปใส่ตัวอื่นได้ในอนาคตนะครับแล้วยิ่งคอใหม่มานะผมเห็นแล้ว คอเกียโลเกียโลนะบอกเลยว่าใครที่ชอบนี่ก็จัดกันได้นะครับเอ้ยเรานอกเรื่องนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้นะอย่างแรกที่ควรแลกนะครับก็คือกราฟดาวอันที่สองนะครับการ buff นะครับก็เราต่อมาก็คือของทองนะครับคือของทองเนี่ยไว้หลังๆเลยนะเออแต่ว่าก็แล้วแต่คนนะบางคนก็มาของทองก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปการรับดาวนะ อันนี้แล้วแต่นะครับชีวิตอาจจะต้อง ความเสี่ยงหน่อยนะ มา เรามาตีสักคนดูดีกว่าคือเราอะตีไม่น่าชนะพี่ทูนะครับเพราะว่าพี่ทูเนี่ยบอกเลยว่า speed เยอะมากนะ speed พี่แกเนี่ยไปยัดมานะผมไปดูมาโอ้โหแบบสุดๆอะ เออ สองแป๊บ นี่พี่ทูแบบงอกพี่ดำมาด้วยนะแล้วเราพี่เราพี่ทูก็มีแบบ speed ของเกลวินด้วยนะครับ ตึงๆเลยนะ ของเราแบบไม่มีนะของเราแบบ การดำไม่มีนะเกลี้ยงแล้วเราเกลี้ยงแล้ว อ่ะลองตีพี่ทูดูนะครับว่าจะชนะหรือเปล่านะ ปาเริ่มเลยพี่ทูก็มีตัวของพี่ดำนะครับพี่ดำนี่บอกเลยว่าแข็งชิชาด มาแล้วกิวินครับพี่ทูเขาเปิดก่อนนะครับเปิดมาเตะไป วับเป็นหนึ่งแสนสองนะครับติดสตันไปเลยนะตัวของทัตสึมากินะครับแล้วทัตสึมากิพี่ทูรวบเข้ามานะแล้วก็ปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป เออทัตสึมากิเดี๋ยวรวบไปแล้วนะ ไม่นะโหโดนรวบอีกรอบหนึ่ง คือด้วยความที่มันเร็วกว่าแบบเยอะมากนะก็ โดนเปิดก่อนเยอะนะครับ แต่เราได้สวนไงเราได้สวนไงเราได้สวน เราได้สวนโอ้โหยี่สิบสองล้านอันนี้คือเซิร์ฟเปิดแบบไม่กี่ไม่กี่วันนะเนี่ยต่อยไปยี่สิบสองล้านด้วยนี่คือมันแรงของจริงนะ เออ เออไปต่อ แล้วก็ ด้วงต่อยมา ต่อยขึ้นมามาวับสองล้านสี่นะครับ ลงแล้วนะแต่ต่อยคืนหนึ่งหมัดเราต่อยคืนหนึ่งหมัดเราต่อยคืนอีกหนึ่งหมัดรวมไปเลยนะสองตัวนะครับตัวของพี่ดำแล้วก็ตัวของ ด้วงนะแต่ว่า พี่ดำเนี่ยก็มีข้อดีนะครับคือแจกโล่สะท้อนให้ทั้งทีมนะครับทำให้ damage ที่ เข้าของทีมเราเนี่ยค่อนข้าง โดนเองด้วยนะ <laughs> มาแล้วสิ่งนี้ก็ปาดกันไปปาดกันมานะจังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บ บึ๊บโอ้โหมีหกล้าน ปึ๊บปึ๊บบึ๊บอันนี้คืออสูรที่มีอาวุธไงก็เลยจะจะปาดไม่ที่สักเท่าไหร่ นี่อาจจะปาดแบบปาดกัน ปกตินะแต่โดนด้วงเราทำไมมันโดนด้วงเราปะแปลกๆนะนี่ต่อยแถวล่างไงแล้วต่อยแถวล่าง แล้วต่อยแถวล่างไง โดนต่อยกลับมาอีกอือ อืม มาอสูรปาดไปวับเหลือกี่รอบแล้ว เหลือสามรอบนะอัศวินเราเหลือกี่รอบเราเหลือสามป่ะเราเหลือสอง อ่ะเหลือสามนะครับเรียบร้อยนะ อัศวินปาดกันไปปาดกันมานะ เออภาพเดิมๆ ไม่ต่างอะไรกับเซิร์ฟอะไรนะหกสามแปดเลยอัศวินปาดกันไปปาดกันมานะนี่โดนด้วงต่อยไป วับ สามล้านห้านะอัศวินล่วงไปเลยนะครับอันนี้เหลือแต่เกิดอีกสองรอบนะตัวของอัศวินพิทูนะครับ เราต่อยขึ้นมา โอ้โหแล้วต่อยไม่โดนด้วงไอ้ต่อยไม่โดนอัศวินนะถ้าเกิดต่อยโดนอัศวินนี่คือสบายละโอ้โหแล้วโดนต่อยคืน มับ ซึบซึบซึบ เรียบร้อยนะอัศวินตายยังเอ้ยเหลือหนึ่งรอบไม่ตายเหรอ ตายแล้วเอาเลยก็อีกเรื่องนึงโอ้โหไม่ฟันด้วง อ่ะซอมบี้แมนเราเกิดอ้าว อันนี้คืออันนี้คือโดนสะท้อนตายนะ โอ้โห แล้วต่อยคืนไงต่อยคืนแล้วต่อยคืนเราต่อยคืนไงต่อยคืนไง ตีธรรมดานะลูกลูกไฟไม่มีนะครับ โอ้เพเนี่ยเออทำไปเล่นไป เนี่ยต่อยไงต่อยไง วับ เจ็ดล้านหนึ่งโคตรแรง พี่ทูเหลือกี่รอบเนี่ยไม่ได้ดูเลยพี่ทู ซอมบี้แมนเปิดมา วับ แล้วด้วงเราต่อยไง ด้วงเราด้วงเราต่อยไงต่อยไงต่อยแบบโอ้โหดูดิความเป็นโล่สะท้อนอ่ะ ความเป็นโล่สะท้อนอ่ะมันสะท้อนแบบ หน้ายุ่ยนะ เออ โอ้โห เราเหลือห้ารอบพี่ทูเหลือสี่รอบ แต่เรามีตัวของซอมบี้แมนคอยรับ damage อยู่ไงประเด็นอ่ะนี่ซอมบี้แมนคอยรับ damage อยู่เออของดีอะของดี ใครเขาไม่เล่นกันซอมบี้แมน meta เซิร์ฟใหม่นี่คือของโคตรดี เราเหลือสิบสองลูกนะพี่ทูเหลือสองลูกนะครับพี่ทูเขาเล่นเป็นคอซอมบี้แมนนะครับไม่ได้เล่นเป็นคอบอมนะ คือจริงๆคอบอมในเซิร์ฟนี้ก็คือแบบไม่ลำบากมากนะเพราะว่ามันโดนด้วงต่อยเดียวแตกนะครับโดนอัศวินปาเดียวแตกเหมือนกันนะ นี่ ฮิวไงฮิวไง แล้วต่อยอีกรอบหนึ่งไง ด้วยความที่เป็นโล่สะท้อนไง พี่ดำนี่แบบของดีอยู่นะ สะท้อนหน้ายูนหมดอะ แล้วโดนต่อย เราโดนต่อยไง เราโดนเราโดนต่อยไงเราโดนต่อยเราโดนเราเราเราต่อยคืนห้าล้านสี่ ต่อยกันไปต่อยกันมานะ โอ้ย โอ้โหอันนี้คือโดนซ้ำนะ โอ้โห หมดยางอันนี้คือหมดยาง หมดยางอันนี้คือหมดยาง โอ้ยโอ้โหแจ้งเตือนคืนไอ้แจ้ง แจ้งเตือนเด้งเลย วับ หมดยางพี่ทู หมดได้แล้วเอื้อ ซอยแมนเราลุกไปรับ damage ไงเออหิวกันไป ตึบตึบ เอาแล้ว ไม่ได้นับเลยนะอันนี้ วับ เรียบร้อยนะเรียบร้อยชนะไปได้นะครับก็บอกเลยว่า ลุ้นอยู่นะ พี่ทูเขาแบบเร็วกว่าก็อันนี้คือสู้ในนั่นได้แหละก็เลยแบบอาจจะอาจจะแบบจัดทีมไปก่อนนะครับอาจจะไม่ไม่ได้จัดทีม arena นะ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ไปเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ